สวัสดียามเช้าวันแรกของการมาเยือนอยุธยานะครับ ก็ขออภัยในเสียงรถด้วยนะครับ พอดีผมจะเดินมา บ้านยายนะครับ เพื่อที่จะมาเอารถนะ ตอนนี้ผมก็อยู่เส้นทางที่จะมาวัดชัยวัฒนารามนะครับเนี่ยตรงข้างหน้าผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะหันกล้องให้ดู นะครับว่า วัดชัยวัฒนารามเนี่ยอยู่ไม่ไกลนะครับอยู่ใกล้ๆแถวบ้านผมนะครับเดี๋ยวผมหันกล้องให้ดูเลยนะครับอ่านี่เดี๋ยวเดินไปด้วยกันเลยนะครับนี่ ก็มีร้านเช่าชุดไทยอยู่นะครับเดี๋ยววันหลังค่อย มา ถ่ายให้ดูนะครับ เนี่ย ไม่ไกลนะครับนั่นสำหรับใครที่อยากจะมาใส่ชุดไทยนะครับเนี่ยก็ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็มีร้านอยู่ข้างในตรงนู้นอีกนะครับเนาะ ขออภัยในเสียงรถด้วยนะครับ หน้าวัดนั่นก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับแล้วก็เนี่ย วัดก็จะหันหน้าไปทางแม่น้ำเจ้าพระยานะครับวัดนี้อยู่นอกเกาะเมืองนะครับนอกเกาะเมืองอยุธยานะครับตั้งอยู่ ทิศตะวันตกนะ แต่ว่าตอนนี้มันเป็นเวลาเช้าอยู่นะครับคนยังไม่ค่อยเข้ามาเที่ยวเท่าไหร่นะครับเพราะว่าสถานที่ท่องเที่ยวนั้นเขาจะเปิดตอนแปดโมงเนี่ย แถบนี้นะเวลาสายๆเนี่ยหรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ยเต็มเลยนะครับ ร้านเช่าชุดไทยนะครับเนาะ